สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดคนพันช่าง ใบนี้เป็นข้อมูลสรุปล่างของอาจารย์ครับ สูตรของอาจารย์ก็จะอยู่ด้านบนครับได้ ศูนย์ ห้า เจ็ด กับ สี่ หก มัดรวมกันแล้วได้ทั้งหมด สี่ ชุดด้วยกัน ก็จะมี ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ห้า หก เจ็ด สี่ ครับ ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ห้า หก เจ็ด สี่ มีชุดกันเบิ้ลด้วยนะครับ สองชุดอยู่ด้านล่างตรงนี้ งวดที่ผ่านมาใบที่ผมลงให้นั้นหลุดนะครับทุกท่าน งวดใหม่ก็ใบนี้ สรุปล่างของแอดคนพันช่าง สิบหกทับเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางบนชุดเต็มยังไม่ตัดของแอดคม งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มี ศูนย์ห้า ตรงๆนะครับ ถัดไปอีกก็มี สองเจ็ด ทุกท่าน สองงวดหลังสุดประมาณนี้ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ สิบหกทับเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดไปทุกท่าน ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ ชุดเต็มยังไม่ตัด ในส่วนชุดที่อาจารย์ตัดแล้วก็มี ศูนย์ห้า อยู่นะครับ ก็คือใบฝั่งทางซ้ายทุกท่าน แล้วก็จะมี หนึ่งหก ติดล่างมาด้วยนะครับ งวดที่ผ่านมาประมาณนี้ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา ชุดเด่นของอาจารย์ก็จะมี หกสาม เจ็ดสาม แปดสาม เก้าสาม ศูนย์สาม มีชุดรองด้วยนะครับ ชุดรองของอาจารย์ก็จะมี หกสอง เจ็ดสอง แปดสอง เก้าสอง แล้วก็ ศูนย์สอง ใบนี้บนชุดตัดครับ มีชุดเด่นแล้วก็ชุดรอง ตามนี้ทุกท่าน ชุดเต็มแล้วก็ชุดตัดครับ แนวทางของแอดคม ต่อมาจะเป็นข้อมูลสรุปบนสรุปล่างของแอดดุยพลัน อาจารย์สรุปบนมาให้สี่ชุดนะครับ เป็นชุดสองตัว ก็จะมี แปดสาม เก้าสี่ ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ ทุกท่าน แปดสาม เก้าสี่ ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ สรุปล่างของอาจารย์ก็จะมี เก้าสี่ศูนย์สี่ ห้าสอง แล้วก็ หกเจ็ด ครับ เก้าสี่ศูนย์สี่ ห้าสอง หกเจ็ด แนวทางของแอดดุยพลัน สรุปบนสรุปล่าง สิบหก กค สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดกลมเกตนุชเป็นข้อมูลสองตัวของอาจารย์ครับพื้นหลังสีเขียว รูปแบบนี้เข้าติดต่อกันมาแล้วสองงวดนะครับ งวดที่ผ่านมา เลขชุดของอาจารย์มีห้าศูนย์ไปบนทุกท่านเข้าตัวกลับนะครับหวยออกหกศูนย์ห้า งวดก่อนหน้านั้น เข้าล่างตรงๆเลยนะครับสามศูนย์ ทางเดินเลขของอาจารย์สองงวดหลังสุดประมาณนี้ครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา สิบหกทับเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชุดสองตัวของอาจารย์ก็จะมีเจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่งนะครับ ตรงกลางนั้นก็คือห้าศูนย์ทุกท่าน เจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่ง ตรงกลางห้าศูนย์กันได้หมดเลยนะครับทั้งบนทั้งล่าง อย่าลืมตีตั๋วไปกลับด้วยทุกท่าน แนวทางชุดสองตัวของแอดกลมเกตนุช ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดสนโพดำอาจารย์ให้เด่นสามกับห้านะครับเด่นสุดก็จะเป็นเลขสาม เลขชุดสองตัวของอาจารย์อยู่ในส่วนตรงนี้นะครับไปดึงชุดเด่นกันดูทุกท่านชุดไหนจะไปบนชุดไหนจะลงล่าง วันที่อยู่ด้านบนสุดเลย สิบหกทับเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกใบหนึ่งของอาจารย์ครับใบนี้จะมีข้อมูลชุดสามตัวด้วย ข้อมูลของอาจารย์ในส่วนตรงนี้ก็จะมีเลขวินนะครับเลขวินของอาจารย์อยู่ในส่วนตรงนี้นะครับได้หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด ตัวเด่นครับเด่นสุดตัวฟันของอาจารย์ก็คือเลขสาม ข้อมูลสามตัวบนของอาจารย์อยู่ในส่วนตรงนี้นะครับทุกท่านขออนุญาตจัดระเบียบแป๊บหนึ่งนะครับตามนี้เลยสามตัวบน ขยับลงมาด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลชุดสองตัวบนแล้วก็สองตัวล่างนะครับ สองตัวบนห้าชุดทุกท่านหนึ่ง สาม หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า แปด สองตัวล่างของอาจารย์ก็จะมีหนึ่ง สาม สอง สาม สาม สอง เจ็ด สาม แล้วก็เจ็ด ห้า แนวทางสนโพดำ ต่อมาครับใครรอแนวทางของแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยมาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์นั้นหลุดไปทุกท่านก็คือใบนี้ งวดใหม่ก็จะอยู่ด้านบนนะครับเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันสถิติสามงวดหลังสุดแคปหน้าจอเอานะครับไล่เรียงดูได้ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ จัดไปทุกท่าน วันที่อยู่ด้านบนสุด สิบหกทับเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก เด่นล่างของอาจารย์ครับ อาจารย์ให้ฟันมาที่ เก้า กับ ห้า เลขชุดตรงนี้ก็จะมี เจ็ดเก้า แปดห้า เก้าห้า ครับ เจ็ดเก้า แปดห้า เก้าห้า เด่นสุดทุกท่าน สองชุด ก็คือ ห้าสาม กับ เก้าสอง ครับ ห้าสาม กับ เก้าสอง เป็นเพียงแนวทางของอาจารย์เท่านั้นนะครับ รับชมอย่างมีสติครับ แนวทางของแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อย ใบนี้เป็นข้อมูลล่าง มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลชุดบนของอาจารย์ทุกท่าน งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์หลุดนะครับ เลขชุดนั้นมีหลุดลงไปล่างหนึ่งชุดทุกท่านมีหนึ่งหกตรงนี้ แต่ที่เข้าก็เห็นจะเป็นข้อมูลเลขเด่นนะครับ อาจารย์ให้เด่นหกกับเจ็ด หกก็มาเนาะ หกไปหลักร้อย ทางเดินเลขของอาจารย์สองงวดหลังสุดไล่เรียงดูได้นะครับ งวดใหม่ก็คือใบนี้ เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันทุกท่าน ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตขยายข้อมูลส่วนบนของอาจารย์ก่อน วันที่ชัดเจนทุกท่าน เลขเด่นของอาจารย์บอกว่าฟันไปที่เลขหนึ่ง เลขชุดในส่วนตรงนี้ก็จะมี หนึ่งสอง หนึ่งแปด แล้วก็ หนึ่งหก ขยับลงมาด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลชุดเด่นสุดของอาจารย์ สามตัวได้ เก้าหนึ่งเจ็ด ทุกท่าน เก้าหนึ่งเจ็ด สองตัวก็จะมี หนึ่งเจ็ด กับ หนึ่งเก้า ชุดเบิ้ล ชุดรองของอาจารย์ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ มี เก้าหนึ่งสอง เก้าหนึ่งหก เก้าหนึ่งแปด แล้วก็ เก้าหนึ่งเก้า ตามนี้ครับ ข้อมูลบนของอาจารย์ รวมให้ทุกท่าน ข้อมูลบนแล้วก็ข้อมูลล่างนะครับ แนวทางของแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อย ต่อมาก็จะเป็นอีกข้อมูลหนึ่งของอาจารย์นะครับ ใบนี้อาจารย์บอกว่าชุดเต็มบนค่ะ ด้านบนในส่วนตรงนี้ อาจารย์บอกว่าฟันหนึ่งบนชุดสองตัวนะครับ ชุดที่เด่นหก ชุดที่เด่นเก้าของอาจารย์ ตามนี้ทุกท่าน ชอบชุดไหนก็แคปหน้าจอเอา มาต่อกันที่แนวทางของแอดบอลคนหนุ่มเหนือ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์นั้นมี ศูนย์ห้า อยู่นะครับ เข้าชุดรองทุกท่าน ไปบนนะครับ หวยออก หกศูนย์ห้า งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ ใบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่าน ขออนุญาตขยายข้อมูลชุดบนก่อนนะครับ อาจารย์บอกว่าวิ่งหกกับเจ็ดครับ เลขชุดสามตัวอาจารย์มีแนวทางมาให้ทั้งหมดแปดชุดด้วยกัน เน้นมาสองชุดครับ เน้นมาที่สามศูนย์หกกับสามศูนย์เจ็ดทุกท่าน สามศูนย์หกกับสามศูนย์เจ็ด ขยับลงมาด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลชุดสองตัวนะครับ ชุดเด่นของอาจารย์อยู่แถวนี้ทุกท่านมีอยู่สี่ชุดด้วยกันครับมีศูนย์หก ศูนย์เจ็ด เก้าหก เก้าเจ็ด เด่นสุดก็เห็นจะเป็นศูนย์หกกับศูนย์เจ็ด ชุดรองของอาจารย์มีสามหก สามเจ็ด สี่หกแล้วก็สี่เจ็ดครับ ตามนี้ครับชุดเต็มของแอดบอลคนหนุ่มเหนือ ต่อมาใครรอแนวทางชุดนี้ของแอดซังคนขี้ตัวมาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาฟันบนเม็ดเดียวของอาจารย์หกศูนย์ห้าตรงๆเลยครับทุกท่านครับ ใบนี้ผมก็ลงให้ทุกท่าน แล้วชุดสองตัวก็มีทั้งศูนย์ห้ามีทั้งหนึ่งหกด้วย สองงวดหลังสุดประมาณนี้เลยทุกท่านแคปหน้าจอเอานะครับใครอยากดูสถิติ งวดใหม่ก็คือใบนี้ เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันครับ สิบหกทับเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหกชุดเต็มของอาจารย์จะอยู่ด้านบนครับ ให้มาเป็นแนวทางทั้งหมด หกชุดทุกท่านตรงนี้หกชุด ในส่วนชุดฟันเม็ดเดียวบนของอาจารย์ก็คือสองเจ็ดหนึ่งทุกท่านสองเจ็ดหนึ่ง อยู่ตรงนี้นะครับสองเจ็ดหนึ่ง ชุดสองตัวของอาจารย์ก็จะมีหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับ จัดไปทุกท่านแนวทางของแอดซังคนขี้ตัว ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลเม็ดเดียวล่างของอาจารย์นะครับอาจารย์ให้สองเก้าเก้าสองมาเม็ดเดียว ตามนี้ มาต่อกันที่แนวทางของแอดกิจจานะครับแอดกิจจางวดที่ผ่านมาเข้าอยู่นะครับเลขเด่นของอาจารย์มีศูนย์ เลขชุดมีศูนย์ห้าทุกท่านไปบนตรงๆเลยนะครับหวยออกหกศูนย์ห้าหนึ่งหก งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาทุกท่าน สิบหกทับเจ็ดของอาจารย์ก็คือใบนี้ อาจารย์บอกว่าบนเด่นหกนะครับ เลขชุดก็จะมีหกแปด หกเก้า หกสอง ล่างเด่นเก้า เลขชุดก็จะมีเก้าเจ็ด เก้าห้า เก้าแปดครับ ล่างสุดเป็นข้อมูลชุดสามตัว อาจารย์ให้มาสองชุดด้วยกันครับมีห้าหกเก้ากับสามหกแปด แนวทางของแอดกิจจา มาต่อกันที่ แนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่ครับงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ นั้นหลุดทุกท่านให้ล่าง หลุดขึ้นไปบนนะครับมีศูนย์ห้าตรงนี้ ทางเดินเลขของอาจารย์สองงวดหลังสุดประมาณนี้เลยนะครับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันครับ ข้อมูลบนของอาจารย์ตามนี้อาจารย์ให้เด่นบนสี่กับเจ็ดเลขชุดสองตัวให้มาแปดเน้นมาสี่ ข้อมูลชุดสามตัวก็จะอยู่ด้านล่างนะครับสี่ชุดด้วยกัน ขยับลงมาด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลล่างนะครับอาจารย์ให้เด่นหนึ่งกับห้า ชุดล่างของอาจารย์ให้มาแปดนะครับเน้นมาสี่เน้นมาที่หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ดแล้วก็ห้า หนึ่ง แนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ